มาถึงอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นตัวของแบรนด์ Seachem นะครับผมคลิปก่อนก็ทำไปหลายตัวแล้ว ตัวนี้มาถึงตัวของ เขาเรียก AmGuard นะครับ AmGuard ก็คือ ตัวนี้ครับมีมีวัตถุประสงค์ของการใช้งานก็คือ สมมุติว่าเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำใหม่ หรือว่าเรามีปลาใหม่นะครับ แล้วก็ในตู้ปลาของเราอาจจะมีของเสียเยอะนะครับ เราก็สามารถใส่ตัวนี้ไป ตัวนี้มันจะแตกต่างจากสปิริตี้ตรงที่ว่า เวลามันมีของเสียหรือว่า วัตถุที่ไม่ดีอยู่ในตู้ปลานะครับ เราสามารถใส่ตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการกำจัดของเสีย อย่างค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับ ในตู้ปลาหรือว่าเราเปลี่ยนน้ำใหม่ นะครับ แล้วก็เราอาจจะไม่อยากให้สภาพน้ำเปลี่ยนแปลงเยอะหรือของเสียเปลี่ยนแปลงเยอะจากการเปลี่ยนน้ำใช่ไหมครับอ่า เราก็สามารถใส่ AmGuard ลงไปได้นะครับ มันก็จะช่วยกำจัดของเสียไปด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยเราเราอาจจะเปลี่ยนน้ำใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเนี่ย คุณภาพน้ำหรือว่าของเสียเนี่ยมันอาจจะ ขึ้นมาอย่างเร็วเร็วเวลาเราเปลี่ยนน้ำจะสังเกตว่าปลาขี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ ทำให้น้ำมีของเสียเยอะ ตัวนี้ก็จะช่วยด้วย หรือในกรณีนะครับที่ลูกค้า อยากจะย้ายปลาหรือ ขนส่งปลาไปไกลๆก็ได้ คือตัวนี้ก็ช่วยได้ถ้าเขาใส่ไปนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของสมมุติเวลาที่เราขนส่งปลาไปไกลหรือว่าขนย้ายปลาเนี่ยเรากลัวมีปัญหาใช่ไหมครับ เราสามารถใส่ตัวนี้ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวอีกตัวหนึ่งคือมันจะช่วยในการลดของเสียก็คือแอมโมเนียไนไตรไนเตรตลงมานะครับ เพื่อไม่ให้ ไม่ให้อ่าของเสียใน ในในในถุงปลามีเยอะปลาก็จะตายได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เวลาเราขนส่งปลาเราก็สามารถใส่ตัวนี้ได้ ก็จะช่วยลด การสูญเสียของปลาได้ แล้วลดของเสียของปลาได้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ มันมีหน้าที่หลายแบบเอ่อถ้าพูดง่ายๆก็คือเราใส่ไอ้ตัวนี้ไปก็คือมันช่วยลดของเสียในตู้ปลา เวลาเราใส่ก็คืออาจจะวัดแล้วว่ามีแอมโมเนียเยอะไนไตรไนเตรตเยอะก็ใส่ตัวนี้ได้ หรือ ลงปลาใหม่ก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเคลื่อนย้ายปลา ไปไกลก็อาจจะใส่ตัวนี้ได้ เพราะตัวนี้เวลาเคลื่อนย้ายปลาไกลสามารถลดแอมโมเนียคุมแอมโมเนียเนี่ยได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ AmGuard นะครับสำหรับ ลูกค้าถ้าอยากจะ หาตัวลดของเสียในตู้ปลาเวลาเจอของเสียในตู้ปลาเยอะอยากจะลดก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้แบบ เลยนะครับ ก็สามารถสั่งผ่านทาง ไลน์ แอท Thai Aquarium ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาหน้าร้านให้เราแนะนำว่ามันใช้ผลิตภัณฑ์ไหนได้บ้างก็ตัวนี้ก็ดีนะครับอ่าก็มาตลาดปลาเจเจมอนะครับร้านเราอยู่ตลาดปลาเจเจมอห้อง บี ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ เจ็ด มาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถซื้อผ่านทางทุกช่องทางนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์อ่าอีกหนึ่งตัวครับเป็นของ Seachem นะครับ ประเทศอเมริกาก็ใช้งานได้ดี ตัวนี้อ่าสามารถใช้ได้ทั้ง ทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดได้เลยนะครับ ข้อดีของผลิตภัณฑ์ Seachem อย่างหนึ่งคือมันสามารถใช้ได้ทั้งสองน้ำไม่แบ่งแยกนะครับ มันออกมาค่อนข้างดีนะครับ ก็สำหรับใครสนใจก็ลองไปซื้อดูนะครับ วันนี้ก็ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ